สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในโซนที่ 3 นะ อะไรสักอย่างที่ 13 อ่ะ ด่านนี้จะมีทั้งหมด 5 ด่านครับ จะเป็นด่านให้ XP เนาะ ฮันนีมูนทะเลสาบมัวหมอก <laughs> มันมีบอกเต็มเลย โอเค อันนี้ก็ตรงกับชื่อด่านอยู่นะ ไปแคนแคนไป ฝั่งนู้นส่งตัวเล็กๆมา น่าจะเคลียร์ง่ายๆนะ ไอ้ทุบมัน แคนแคนทุบไม่โดน ไป เดินไป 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 ไปเคลียร์บ้านมัน เลือดแค่ 5,000 เอง ไปเอาของรางวัลมา เอ้ย ไม่แตกแฮะ ดันบึ้มกอริลลากับฮิปโปมา ไปกระทืบมัน สวย บาวุธไป อ่ะ แต่โดนไซบอกตีบ้านไปก่อน โอเค ได้ 15,000 ครับ เอ้ย มีด่านพิเศษด้วยแฮะ ไปเลยละกัน โอเคครับ ด่านพิเศษนะ ไปเลยไวกิ้ง โอ้ รู้สึกฝั่งนู้นจะปล่อยหมาเทพมาด้วยแฮะ แต่ยังบางอ่ะ เลือดบ้านมันก็มีแค่10เองนะ จริงๆปล่อยไปแค่ไวกิ้งก็พอแล้วล่ะ แต่ไม่ทันละ ปล่อยตัวอื่นมาละ ไปเคลียร์บ้านมันเลย โอเค ได้น้ำมนต์มาให้ โอเคครับ ด่านที่2 พรของฆาตกรรมอีกา ทำไมถึงไม่เป็นฆาตกรนะ ทำไมถึงใช้ว่าเป็นฆาตกรรม เราจะชักมาเถอะ ไปตบมันแคนแคน โดนไวกิ้งลาดอีกละ ไปต่อสิ ทุบบ้านมัน ทุบบ้านมัน รอบนี้เป็นผีเสื้อกับจิงโจ้ แล้วก็แพนกวินปะ โอเค ยังบางๆอยู่ บามุดไปเลย ตบมัน นั่นแหละ เยี่ยมมาก ตีบ้านมัน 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 โอเค รอบนี้เท่าไหร่ รอบนี้ได้ 50,000 โอเคครับ ด่านที่3 กระท่อมสุดโทรม แต่ฐานนายก็ไม่ใช่กระท่อมนะ รอบนี้ได้100,000ฮะ โอเคครับ ด่านที่4ครับ ฐานไฟคุที่กำลังมอด ไป รอบนี้ป่ามันสวยนะ ป่าเป็นสีขาวดำอ่ะ อ๋อ รอบนี้เป็นอากุแฮะ แล้วก็หมาเทพมา นี่โดนไปดี โดนไปดิ ตัวอะไรอยู่เวลา ไม่น่าเป็นหมาเทพ น่าจะอากุสินะ โอเค อากุไปละ แล้วก็หมาเทพวิ่งมากัดรัวๆ โอเค อากุมันบางกว่าหมาเทพไป เคลียร์บ้านมัน เร็ว เคลียร์ไอ้อากูตัวนั้นก่อน นั่นแหละ ไป เคลียร์บ้านมันต่อ ไอ้อย่าขวางดี ไปเคลียร์บ้านมันเร็ว ตบบ้านมัน เออ อ๋อ กอริลลาเทพกับกอริลลาอากุสินะ แล้วก็แถมฮิปโปเทพมาด้วย แต่มันก็ยังบางอยู่อะโอเค เอาน้องหินไป หวังว่าน้องหินจะได้ไปเคลียร์นะ ไกลชะมัดกว่าจะเดินไปถึง โอเค ตายไปแล้ว บาฮามุดไป บาฮามุดไปตบบ้านอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย ไม่มีอะไรให้ตีละ เออ เคลียร์บ้านมัน ดูซิรอบนี้ได้เท่าไหร่ ไหน โอ้ รอบนี้ได้200,000มีด่านพิเศษด้วยฮะ โอเคครับ ด่านที่5 ถึงบ้านทั้งหมดอย่างปลอดภัย นายจะมาถึงบ้านเราเหรอ ไม่น่ามาถึงหรอก โอเค รอบนี้เป็นเอเลี่ยนสินะ เออ โดนไวกิ้งไป ไวกิ้งถ้าตีไม่ตายนะให้แคนแคนไป เออ แคนแคนไม่ได้ตบอีกแหละ อ๋อ แล้วก็ปูใส่ชวนเอเลี่ยน ไปเคลียร์มัน เคลียร์มัน เคลียร์มัน อ๋อ มันตบกระเด็นด้วย อ่ะ ถ้าเป็นเอเลี่ยนก็ต้องน้องหินนั่นแหละ เมื่อกี้รู้สึกว่าลิงซอมบี้ ไปทุบมันเลย น้องหินทุบมัน ไม่น่ากัน damage น้องหินไหวนะ เออ เอ้ย มีหมูเอเลี่ยนด้วยอะ แล้วก็จิงโจ้ จิงโจ้มุดดินมาละ โอเค โผล่ข้างหน้านี่ แต่ก็โดนน้องหินทุบกระเด็นต่อ โอเค ไอชอบทรงผมน้องหมูมากเลย ให้ถงไว้ทรงผมอย่างเท่เลย เพราะรู้สึกว่าหมูนี่ตี knockback ด้วยนะ เออ น้องหินไม่ได้ตีเลย เออ นั่นแหละ เด้งละ1รอบ ไอหมูป่าเนี่ยจะเด้งประมาณ2รอบใช่ปะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เออ โดนไปรอบนึง เอาฮิบิสึไปช่วยหน่อย ไปพักมันหน่อยเร็ว ไม่น่าไหวนะเนี่ย เออ อยู่เวลาด้วย โดนฮิบิสึอยู่เวลาดิ โอเค เคลียร์บาฮามุดไป อ่ะ ที่เหลือก็ต้องไปตบบ้านมาให้ได้ละ เออ โดนน้องหินเคลียร์ไปดิ หายเป็นแถว ไปบาฮามุดไป ทำหน้าที่ต่อเร็ว น้องหินเปิดทางแล้ว เออ ไอ้ปูใส่ชวนเนี่ย มี2ชีวิตใช่ปะ เออ นั่นแหละ มันมีทนทายาทอยู่ ไปตบบ้านมัน ไม่ต้องมาสนใจละ โอเคครับ เคลียร์ รอบนี้เท่าไหร่อ่ะ อ๋อ รอบนี้ได้500,000คุ้ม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  แล้วก็อีก30กระป๋องแมว โอเคครับ เคลียร์ละ อ่ะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามันมีมงกุฎไหม เดี๋ยวผมขอตัวไปเคลียร์มงกุฎก่อนนะ ถึงด่านสุดท้ายแล้วเจอกัน ปุย โอเคครับ ตอนนี้มาถึงมงกุฎที่3แล้วนะ แล้วก็เป็นด่านสุดท้ายพอดีเลย ไปเริ่มกันเลยแล้วกัน โอเคครับ เหมือนเดิมเลย มันจะเปิดมาด้วยหมาเอเลี่ยนนะ ซึ่งไม่มีปัญหาเอาแคนแคนไปเคลียร์เลย แล้วก็มันจะมีพวกซอมบี้มาด้วยอ่ะ ผมเลยเอาไวกิ้งออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นแมวถือกระบองไฟฟ้านะ ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรอ่ะ โอเค แคนแคนไปเคลียร์รัวๆเลยไป ต่อบัน เยี่ยม โอเคครับกอริลลาซอมบี้มันมาละเอากระบองไฟฟ้าไปแล้วกันนะ ไปรัวๆเลย กดย้ำๆนั่นแหละ ดับดินหนีบละ เอาน้องน้ำแข็งไปด้วยแล้วกันน้องน้ำแข็งชนะซอมบี้กับเอเลี่ยนเนาะ เหยียบมัน เออนั่นแหละ ไป เอาฮิบิสึไปช่วยผลักมันด้วยปะ รู้สึกว่าจะโดนแคนแคนฆ่าปะไม่งั้นโดนชำระล้างไปละ อ่ะมาเจอกันใหม่ น้องหมู รอบนี้เตรียมตัวมาพร้อมละเออโดนผลักไปดิโดนฮิบิสึผลักไปดิ ได้ฮิบิสึมาอีกตัวละรอเดินมาถึงก่อนเออนั่นแหละโดนมาดิโดนทั้งโดนผลักโดน wave โดน slow โดนหยุดเวลา โดนลด damage เต็มที่อ่ะเอ้าโดน knockback ด้วยอ่ะ เมื่อกี้เด้งไปหนึ่งรอบละ รอบนี้ตายแน่ๆตายไวด้วยเออโดนไปดิน้องโดนน้องหินไปดิ อย่าพึ่ง slow มันไว้ slow มันไว้โดนไปอีกทีนึงก็ยังไม่ตายอีกอะถึกจังอะ เออโดนหยุดเวลาไป น้ำแข็งเหยียบไปเออ slow ไปอีกเออโดน wave อีกทีนึง โอเค โดนจิงโจ้ต่อยตายหมดเลยอะ โอเคหมูไปละ ต่อไปบาฮามุดไปเคลียร์บ้านเลย จบเลยจบเลยจบเลย ซัดบ้านมันเออนั่นแหละ อ่ะโอเคครับเรียบร้อย ได้มา30กระป๋องแมว สบายใจละ พอเราเคลียร์โซนที่3เสร็จแล้วมันจะมีของรางวัลตามนี้ มีประมาณ3อย่างนะครับ หินแดงหินม่วงแล้วก็หินแดง โอเค หมดละ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ละกันนะครับไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับ